แม่หิวจังเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ชิมแล้วลูก ลาอยากชิมมากเลยค่ะ นางเห็นสีสันนะคะ วันนี้นึกอยากจะทานขนมไทยๆนะคะ ก็เลยอยากจะทำคลองแคลงสามสีค่ะ วันนี้ใช้แป้งมันตราต้นสนนะคะ ใช้แป้งมันแค่ชนิดเดียวก็สามารถทำคลองแคลงได้แล้วค่ะ สีแดงจากสีผสมอาหาร สีม่วงจากน้ำดอกอัญชัน และสีขาวจากธรรมชาติค่ะ ใส่น้ำร้อนผสมสีผสมอาหารลงไปค่ะ พอนวดแป้งเหนียวได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ในถุงพลาสติกไว้ค่ะ กันแป้งแห้งนะคะ ไม่มีพิมพ์ทำตัวคลองแคลงนะคะ ก็จะใช้ส้อมแทนค่ะ ค่ะก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะปะปนกันไป ถ้าเกิดใช้พิมพ์คลองแคลงก็จะดูสวยงามกว่านี้อยู่ค่ะ นี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราทำทานเองนำไปต้มกันเลยค่ะ ต้มจนคลองแคลงลอยขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีใสๆนะคะ ก็แสดงว่าสุกค่ะ
แม่หิวจังเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ชิมแล้วลูก ลาอยากชิมมากเลยค่ะ นางเห็นสีสันนะคะ นึกว่าเป็นลูกอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เสร็จแล้วนอกในน้ำเย็นเลยค่ะ สีสวยน่ารับประทานจังเลยค่ะ สีสันไหม สดใส น้ำตาลทราย วันนี้จะทำสองเมนูนะคะ ยำทะเลค่ะ มีใส่ปลาหมึกกุ้งแล้วก็ปูอัดนะคะ อีกเมนูหนึ่งก็จะทำผัดบะหมี่สำเร็จรูปค่ะ ใส่แครอทบรอกโคลีใส่เห็ดใส่กุ้งแล้วก็ใส่หมูค่ะ เส้นบะหมี่สำเร็จรูปลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือน้ำยำผสมเครื่องปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ไปหมดเลยเผ็ดๆจี๊ดจ๊าด พอดีจานเป๊ะเลยจ้ะ ยำทะเลรวมมิตรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นเมนูผัดบะหมี่สำเร็จรูปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เชิญทุกท่านมารับประทานด้วยกันค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
มารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ เชิญแซ่บเชิญแซ่บค่ะ จัดการเลย เอาอะไร ผัดมาม่าเหรอ
Oui,
ให้ป๊าป๊า
merci.
พี่น้องคะของอีหลามีหมูผัด เขาเรียกอะไรนะ หมูผัดบวบ หมูผัดน้ำปลานะคะใส่บวบ
Merci. ขอบคุณครับ
หลาชอบ นี่ข้าวสวย จัดการเลยนะ นี่ไหนก็ ยำ
กินข้าวครับ
นี่ยำรสแซ่บ ชิมยำไหมลูก แต่เผ็ดนะ ไม่ค่อยมีใครทานยำกับยำไหมหรอกค่ะ ฝรั่งทานยำไม่ค่อยเป็น
Tiens une carotte.
Merci beauté. Merci.
พี่น้องคะ อากาศดีอยู่ค่ะวันนี้แต่ลมแรงป๊าป๊าบอกคุณดูฟังนะ
Mm. Beaucoup de vent quand même. Ouais.
อืม เผ็ดดีเป็นตะไนแต่ยำไหม ทานกับข้าวนะคะ ตอนแรกว่าจะทำยำบะหมี่สำเร็จรูป เปลี่ยนใจค่ะ เพราะว่านี่ก็บะหมี่สำเร็จรูป มันจะชนกันนะคะ มันจะหลายปวด อืมลมป้าดูลม
Hmm.
ดูบัง
Oui, pour le vent.
ลมแรงค่ะพี่น้องค่ะที่ฝรั่งเศสยังไม่ได้ร้อนแบบสบายใจนะคะ ร้อนแบบ สบายใจเดือนกรกฎาสิงหา
C'est très très bon. Sap Magmac.
แซ่บมากๆอร่อยมากๆนี่ก็แซ่บปะปะมันก็อร่อยไม่ชิมเหรอลูกเผ็ดดินตะนาย
Shop Magmac.
ชอบมากๆครับ
Shop Magmac Cap.
หมูผัดน้ำปลาใส่บวบ
Tu peux me mettre du riz un peu aussi, s'il te plaît? Mais pas beaucoup. Merci.
C'est tout?
Je reprendrai peut-être après.
อืมก็หน่อยแท้
Mais peut-être que je reprendrai après, je sais pas. C'est bon, merci. Tu veux de ça?
Oui. Merci. ขอบคุณครับ
Mais ouais, je veux pas finir.
Merci, beauté.
แมวกุ้งไหม
ไหนลูกกุ้งไม่อยากชิมนี่ก็ได้ชิมเห็ด
Ok.
ไม่อยากชิมเห็ดเห็ดอืมขอบคุณค่ะสองชิ้นนึงจ้ะอืม
Très bon. Mm.
ไหนป๊าป๊า
C'est quoi, bois?
โคเชตอ่ะพอละขอบคุณค่ะ
De la sauce?
พอแล้วลูกอืมแซ่บอีดีเหรอลูก
Mm.
เนาะ
Oh.
ลาทำเป็นไหม
Je sais qu'il faut mettre du citron.
อืมแล้วก็อะไรอีกเผ็ดๆนะคืออะไร
พริก
พริกแล้วก็ใส่น้ำ
ปลา
น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำ
กะปิ
น้ำกะปิอะไรล่ะน้ำอะไรเม็ดขาวๆมีน้ำปลากับน้ำ
เออ ตาล
อ่าใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ผง
ชูรส
นิดเดียวนะนิดเดียวหยิบ
นิดเดียวเดี๋ยวผมตก
เดี๋ยวผมตกเดี๋ยวผมร่วง
แค่นี้เหรอ
จ้ะแล้วก็เพิ่มสีสันด้วยซอสพริกค่ะ ซอสพริกใส่เข้าไปด้วยนะลูกเพิ่มสีสันสวยงาม
อืม
อืมถ้างั้นจะออกขาวๆไม่ค่อยสวยงาม
อ๋อมันทำง่ายอยู่ดิ
อืม ล่ะทำให้ยายจ๋าชิมนะ ที่เมืองไทย อย่าใส่พริกเยอะ อะไรกุตปะปะครั้งแรกที่ไอ้บุญเถินจะ ได้ชิมนะคะ
Faut mettre, faut y mettre de la glace dedans?
น้ำแข็งก็มีนะคะพี่ลาใส่น้ำแข็งมาทานด้วยกันนะคะพี่ลาใส่น้ำแข็งด้วยอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
เหนียวหนึบๆเนาะ อืม อร่อยดีลูก ป๊าป๊า
Hmm?
อร่อยไหม
Hmm?
อร่อยไหมครับ
Alors, euh, cap.
น้ำแข็งก้อน ใหญ่นะคะ
Un meilleur froid.
ปู่ย่าไม่ชอบนะคะปู่ย่าบอกว่าเหมือนพลาสติก หนึบหนับหนึบหนับ ของแม่ใส่งาด้วยนะ ใส่เม็ดงาด้วย เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ลม วันนี้อากาศดีอยู่ค่ะแต่ว่ามีลมนะคะพอลมมาทีไรก็หนาวหนาวค่ะพี่น้องค่ะ แบบเอ่อจะรอมนะคะทำไมไม่เห็นจะรอมมาทานข้าวบ้านยายไหมเลยหายไปนานเป็นปีๆแล้วนะคะจะรอมคือตั้งแต่จะรอมมีแฟนนะคะมีแฟนนะคะแล้วก็เอ่อแฟนก็อยู่ด้วยกันนะคะหลังจากนั้นจะรอมก็ ไม่ค่อยมาอีกเลยค่ะยายไหมก็เข้าใจนะคะเพราะว่าจะรอมมีครอบครัวแล้วแล้วก็มีลูกนะคะลูกติดจากภรรยาจากแฟนนี่แหละค่ะคนหนึ่งนะคะเป็นลูกชาย ทีนี้เนี่ยตอนเนี้ย แฟนของจะรอมนะคะก็ตั้งท้องแล้วค่ะใกล้คลอดแล้วนะคะอีกประมาณสองเดือนก็จะคลอดแล้วค่ะ ส่วนเพศหญิงหรือเพศชายนั้นยังไม่ทราบค่ะพี่น้องค่ะจะรอมไม่บอกนะคะทราบข่าวว่าแฟนท้องนะคะจะรอมเขาก็ได้ไปหาดูบ้านนะคะไปหาดูบ้านตั้งหลายเดือนนะคะกว่าจะถูกใจค่ะตอนนี้ก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะมีการขนย้ายเข้าของไปบ้างแล้วค่ะ ส่วนอพาร์ตเมนต์ของเจรอมนะคะก็จะให้คนเช่าค่ะเจรอมไม่ได้ขายนะคะว่าช่วงนี้เขาก็คงจะยุ่งๆนะคะทั้งแฟน จะคลอดแล้วมีการย้ายบ้านใหม่เก็บข้าวของทำความสะอาดบ้าน ซื้อของเข้าบ้านอะไรเงี้ยค่ะเจอรอมเขาก็ยุ่งๆนะคะยายไหมก็จะบอกว่าเจอรอมก็สบายดีอยู่ค่ะนะคะกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วนะคะปู่กับย่านะคะพี่น้องขาก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาทานอาหารกับยายไหมแล้วนะคะไม่ค่อยมาบ้านแล้ว เพราะว่าปู่บอกว่าปวดขาค่ะไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่นะคะยายไหมก็ไม่อยากจะไปบังคับให้มานะคะเพราะว่า ฝรั่งเศสนะคะชาวฝรั่งเขาจะเป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงนะคะถ้าเกิดไม่อยากมาก็คือคือไม่ไม่ไม่ต้องไปบังคับให้มาอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องคะยายไหมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดจะมาก็ยินดีต้อนรับนะอะไรเงี้ยค่ะส่วนแม่ย่านะคะพอเห็นปู่ไม่มาย่าก็ไม่มาค่ะเพราะปู่กับย่าก็จะไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะแม่ย่าค่ะแกจะเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟนะคะถ้าได้ทานข้าวโดยที่ไม่มีปู่เงี้ยค่ะย่าก็จะแบบไม่ค่อยสบายใจแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันมาตั้งหกสิบกว่าปีแล้วนะคะพี่น้องคะก็เลยชินกับการแบบอยู่ด้วยกันเห็นหน้ากันเงี้ยค่ะ ถึงจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันแทบทุกวันนะคะไม่เข้าใจกันแทบทุกวันแต่ก็ ก็ยังรักและเป็นห่วงกันดีค่ะสำหรับปู่กับย่านะคะเรื่องอาหารการกินล่ะก็บางครั้งยายไหมนะคะก็เอาอาหารไปส่งปู่กับย่านะคะเป็นอาหารที่ที่อาหารฝรั่งบ้างอาหารไทยบ้างเงี้ยค่ะก็มีเอาไปส่งบ้างหลังจากตลาดเลิกยายไหมก็มี ผลไม้หรือว่าพิซซ่าติดไม้ติดมือเอาไปฝากทุกครั้งค่ะแล้วใครเป็นคนช้อปปิ้งให้คุณปู่ ก็คุณปู่นั่นแหละค่ะนะคะเรื่องช้อปปิ้งเนี่ยปู่แบบถึงจะปวดขาปู่ก็อยากไปค่ะ ปู่อยากไปช้อปปิ้งเองนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปบ่อยเหมือนแต่ก่อนนะคะ ปู่ก็จะซื้อมาทีละเยอะๆเนี่ยค่ะซื้อเอ่ออาหารแห้งอาหารกระป๋องซื้ออย่างเงี้ยค่ะพี่น้องคะหรือว่าบางครั้งยายไหมไปห้างเงี้ย ปู่เขาก็โทรมาบอกว่าซื้อนู่นซื้อนี่ให้หน่อยเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนมากถ้าซื้ออาหารเป็น จำนวนเยอะๆนี่ปู่จะไปเองนะคะอันนั้นปู่ไปได้ค่ะไม่ปวดขานะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะยายไหมก็เข้าใจนะคะปู่เขาอาจจะมีเอ่ออยากจะพักผ่อนนะคะเพราะว่าจากที่ทานอาหารเสร็จนะคะส่วนมากปู่เขาจะงีบนะคะปู่จะนอนนะคะ แต่ที่เนี้ย จะไม่ค่อยได้นอนค่ะเพราะว่าเสียงดังนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงของอีหลานะคะที่มีการหยอกล้อเล่นกันกับย่าหรือว่า เสียง นู่นนี่นั่นนะคะปู่ก็ไม่ค่อยจะได้นอนนะคะคิดว่าปู่คงอยากจะแบบอยากจะเอ่อนอน กลางวันนะคะหลังจากมื้ออาหารอยากจะพักผ่อนให้เต็มที่เงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะยังไงก็เข้าใจปู่กับย่าก็อายุมากแล้วนะคะก็เอาที่สบายใจนะคะไม่อยากจะไปแบบไอ้ไอ้บังคับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าทำไมไม่เอาอาหารไปทานที่นู่น คือ บางทีเราอาหารไปทานที่นู่นนะคะเราถ้าเป็นอาหารแบบเล็กๆน้อยๆน่ะเอาไปได้อยู่ค่ะแต่ถ้าเป็นเมนูหลายๆอย่างมันก็จะไม่สะดวกนะคะเพราะว่าบ้านปู่กับย่า จะไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยมีถ้วยนะคะ ช้อนก็จะไม่ค่อยมีมีแค่สองสามคันอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นจานกับมีดมากกว่านะคะจะไม่ค่อยมีแบบสะดวกสบายนะคะพี่น้องคะแต่ถ้าเอาไปแล้วนะคะก็ ก็คิดว่าปู่อยากจะพักผ่อนหรือเปล่าเงี้ยค่ะก็เกรงใจนะคะพี่น้องคะยังไงก็เกรงใจอยู่เพราะว่า ฝรั่งเศสเขาก็จะมีความเป็นแบบ ส่วนตัวนะคะ แต่ปู่แต่ปู่กับย่าก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้พูดอะไรนะคะแต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้ปู่จะออกเหนื่อยๆก็เลยอยากจะให้พักผ่อนอะไรนะคะ ถ้าเกิดเอ่ออากาศดีๆว่างๆนะคะก็จะไปรับแม่ย่าไปทานไอศครีมในเมืองอยู่นะคะไปทานด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมและเป็นกำลังใจค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ